สติ กับปัญญาเกี่ยวข้องกันเหมือนกับ ปุ๋ย กับพืชหรือต้นไม้ สติเหมือนกับปุ๋ย ดินที่มีปุ๋ย ปัญญาเหมือนกับพืช ที่ปลูกขึ้นจากดินที่มีปุ๋ยนั่น มีแต่ที่จะงอกงาม เจริญเติบโต ผลิตผล ให้เป็นประโยชน์ ต้นไม้พืช ที่มีในดินปลูกในดินแต่ขาดปุ๋ย ไม่มีโอกาสที่จะงอกงามขึ้นได้ ปัญญาในเมื่อขาดสติ จะเป็นปัญญาขึ้นไม่ได้ เป็นปัญญาที่เป็นประโยชน์ แก้ไขปัญหา ต้องเป็นปัญญาที่มีสติสมบูรณ์ สติเหมือนกับหลอดไฟก็ไม่ผิด ปัญญาเหมือนแสงสว่าง ไฟจะมีอยู่แต่หากว่าไม่มีหลอดแสงสว่างก็เกิดขึ้นไม่ได้ จึงว่าสติกับปัญญามีการเกี่ยวข้องกัน มีการสืบต่อ ถ้าหากว่าไม่มีสติปัญญาไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคน ไม่มีสติจนกระทั่งเสียสติ คนนั้นก็เป็นคนที่หมดสภาพไป คนมีสติ เพียงเล็กน้อย ปัญญา ก็มีเพียงเล็กน้อยเหมือนกับต้นไม้ที่มีปุ๋ยเพียงเล็กน้อย ปัญญาที่มีสติ เป็นกำลัง ที่จะ ค้ำจุน ปัญญานั้นหาประมาณไม่ได้ คำว่าหาประมาณไม่ได้ก็หมายความว่า ไม่มีที่ไม่มีที่สิ้นสุด จึงว่าสติเป็นธรรมที่มีความจำเป็น ที่จะต้อง ทรงไว้หรือทำให้เกิดให้มี ขึ้นในจิตในใจแก่บุคคลทุกระดับ พระพุทธเจ้าท่านทรง สรรเสริญองค์สติธรรม ไว้มาก เหมือนกับพื้นแผ่นดิน พืชทั้งหมดทุกอย่าง ที่จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยแผ่นดิน ธรรมะทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในจิตในใจได้ ต้องอาศัยจิตใจที่ มีสติ ถ้าหากว่าจิตใจว่างจากสติไม่มีสติเสียเลย ธรรมะ ไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในจิตในใจ เหมือนกับต้นไม้ ที่เกิดใน แผ่นดินมีแต่แห้งแล้ง ความชุ่มชื้นไม่มี ปุ๋ยก็ไม่มี ใครจะมีความสามารถสักขนาดไหนก็ช่าง ก็ไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ให้เกิดเป็นลำต้นขึ้นได้ จึงว่าสติ เป็นธรรมะที่ ควรทำให้เกิดให้มี ประจำไว้ในจิตในใจ ขาดสติเพียงเล็กน้อย บางทีโทษก็เกิดขึ้นได้ในขณะที่ขาดสติเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เราไม่ต้องการให้โทษแม้แต่เล็กน้อยเกิดขึ้นเราก็ต้องทำใจของเราให้มีสติ แน่นหนามั่นคง และติดต่อกัน ความคิดความอ่าน การเคลื่อนไหวของจิต เคลื่อนไหวออกไปล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์แก่ตนเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ มีโอกาสได้เกี่ยวข้อง จึงว่าสติ จึงมีความจำเป็นแก่คนทุกคน วันนี้ก็มีคนมาถาม ไม่ใช่คนมาถามมีคนมาขอ ขอให้ ให้หลัก ขอให้ ให้หลักของการปฏิบัติธรรม เราก็ให้หลักของการปฏิบัติธรรมเข้าไป ให้ทำเหมือนกับฝนทั่ง ให้เป็นเข็ม ทั่ง สภาพของทั่งเป็นอย่างไรก็เหล็กก้อนโตๆ เอามาฝนให้เป็นเข็ม จะต้องมีความอุตสาหะความเพียร ขนาดไหนเพียงไรก็ให้คิดเอาเอง การไปการปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย จะต้องทุ่มเท ลงไป มีความเพียรในเราเท่าไหร่ต้องทุ่มลงไปให้หมด ทุ่มจนกระทั่งหมดเนื้อหมดตัวทุ่ม ในการประกอบความภาคความเพียรเพื่อบรรลุเป้าหมาย ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบรรลุถึงนั้น จึงมีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายได้ ให้คิดถึงการฝนทั่งที่เป็นเข็ม แม้แต่เหล็กเหล็กเส้นน้อยๆบางทีเราเราก็ท้อใจกันก่อนแล้ว นี่ทั่งมันใหญ่กว่าเส้นเหล็กเส้นน้อยเหล็กเส้นใหญ่ขนาดไหน พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสทรงเปรียบเอาไว้เหมือนกับฝนทั่งให้เป็นเข็ม คำว่าทั่งทั่งก็หมายถึงสิ่งที่มันหนา คำว่าหนาหนาคืออะไรก็คือกิเลสกิเลสมันหนามากมันหยาบมาก มันทั้งหนาทั้งหยาบนี่ การฝนทั่งให้เป็นเข็มก็หมายถึงฝนกิเลสที่มันเป็นของหนาเคลือบอยู่ในจิตในเคลือบ จิตเคลือบใจของเราให้หนาให้มืดมนนี่ ไม่มีโอกาสที่จะเห็นอรรถเห็นธรรมเห็นมรรคเห็นผลได้ก็เนื่องจากว่าความหนาของกิเลสเปรียบเหมือนทั่ง ให้พากันฝนทั่งที่หนาแน่นอยู่ในจิตในใจนี้ให้หมดให้สิ้น ในเมื่อทั่งคือ ความหนาของกิเลสที่หุ้มห่ออยู่ภายในจิตในใจของเรานี้มันหมดสิ้นไปด้วยกำลังของความภาคความเพียร จิตของเรานี่จะปรากฏว่าแหลมไม่มีอะไรที่จะเปรียบ เข็มมันแหลมมันก็ยังมองเห็นความแหลมของเข็ม จิตของเราที่แหลมนี่แหลมจนกระทั่งไม่สามารถที่จะมองเห็นได้โดยตาแหลมจนกระทั่งไม่มีตัวไม่มีตน จึงว่าการฝนทั่งให้เป็นเข็มทำอย่างไร มีความเพียรสักขนาดไหนก็ให้ คิดเอาว่าการฝนทั่งให้เป็นเข็มต้องทำขนาดไหน การที่จะ ฝนการที่จะ ชำระความหนาที่มีอยู่ในจิตในใจของเราก็ไม่ผิดกาการฝนทั่งให้เป็นเข็มนั่น ในเมื่อความเพียรความพยายามของเรามีพอจนกระทั่งสามารถทั่งเป็นเข็มได้ เกิดเครื่องสิ่งที่มันหนาแน่นอยู่ในจิตในใจก็สามารถที่จะหลุดออกไปจิตของเราเป็นเข็ม ขึ้นมาแหลมยิ่งกว่าเข็มขึ้นมานี่ คำว่าแหลมยิ่งกว่าเข็มนั้นไม่มีอะไรที่จะจิตของเราจะทะลุปลุกโปร่งไปไม่ได้ เข็มมันแหลมสักขนาดไหนมันก็แหลมอยู่เฉพาะ ที่ช่างเขาเอาไปทำงาน จิตของเราถ้าหากว่า สิ่งที่มันพอกให้หนานี่ นี่มันหลุดไปแล้วนี่จะแหลมยังหาประมาณไม่ได้แหลมจนกระทั่งไม่มีอะไรที่จะปิดบัง แหลมจนกระทั่งไม่มีอะไรที่จิตของเราจะทะลุปลุกโปร่งไปได้ คำว่าโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์หรือว่ามรรคผลพระนิพพานวิมุตติธรรมจิตของเราก็สามารถที่จะทะลุไปถึง นี่ นี่จึงว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ต้องคิดถึงการฝนทั่งให้เป็นเข็ม นี่ ถ้าหากว่าไม่คิด อย่างนี้แล้วนี่การปฏิบัติของเรานี่ ยากที่จะบรรลุเป้าหมายหรือไม่มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายเพราะมันบรรลุเป้าหมายได้ พระพุทธเจ้านักปราชญ์ทั้งหลายท่านทรงอุปมาท่านเปรียบเอาไว้ การที่กิเลสมันจะหลุดออกจากจิตจากใจได้ ต้องมีความภาคความเพียรเหมือนกาฝนเทฝนทั่งให้เป็นเข็มนั่น ถ้าหากว่าทำความภาคความเพียรอย่างเราเราท่านท่านทำกันนี้มันมีแต่ทั่งนั้นจะเป็นสนิมหนาแน่นยิ่งขึ้น พอฝนสักหน่อยทิ้งไว้มันสนิมมันก็เพิ่มขึ้น พอฝนเข้าไปสักหน่อยทิ้งไว้สนิมมันก็เพิ่มขึ้นนะนะ ความภาคความเพียรของบรรดาเราเราท่านท่าน มันมันน่าจะจัดอยู่ในระดับนี้ มันรู้สึกว่า มันมีแต่ที่จะหนามีแต่ที่จะมืด มีแต่ที่จะ ท้อใจมีแต่ที่จะท้อถอยนี่ มีแต่ที่จะหมดกำลังใจก็ในเมื่อปฏิบัติมันมีแต่ที่จะ หนามีแต่ที่จะหนาขึ้นแล้วมันจะขยันมีกำลังใจได้อย่างไร นี่แล้วทีนี้ก็มา มาคิดถึงการปฏิบัติธรรมของเรานี้ การปฏิบัติของเรานี้ ไม่ต้องให้คนอื่นคิดเราเราเนี่ยคิดถึงถึงในถึงการปฏิบัติธรรมของเรานี้นะ มาควรในการที่ทั่งนั้นจะเป็นเข็มขึ้นมาหรือทั่งนั้นมีแต่ที่จะหนาแน่น ให้เราเป็นผู้ที่ <coughs> ให้เราเป็นผู้ที่ถามเราเองและเรานี่แหละจะเป็นผู้ที่ตอบเราเองตอบว่าเราจัดอยู่ในระดับไหน จัดอยู่ในประเภทใด ถ้าหากว่าจัดอยู่ในประเภทที่ มีโอโอกาสที่ทั่งนั้นจะกลายเป็นเข็มขึ้นมาได้อย่างมั่นใจ ก็ให้พากัน รักษาประคับประคองความเพียร ให้นั่นนั่นไว้ไม่ให้ถอยหลัง มีแต่ที่จะให้ก้าวหน้ามีแต่ที่จะให้ก้าวหน้าไปและมีโอกาสที่จะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกาสุนัขไล่เนื้อ สุนัขสุนัขไล่เนื้อในเมื่อมันได้กลิ่นเนื้อหรือมันเห็นตัวเนื้อมันจะลงนอนไม่ได้ถึงว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนมันก็ต้องวิ่งจน แล่นไปจนกระทั่งสุดฝีเท้าในการที่จะได้มาซึ่งเนื้อนั้น มีเพราะการปฏิบัติธรรมมีแต่สิ่งความรู้ความเห็นความรู้ความเห็น เป็นเครื่องท้าทายเป็นสิ่งที่ท้าทาย ให้มีความขยันให้มีความหมั่นความภาคความเพียรไม่ให้ท้อถอยไม่ให้พักการประกอบความภาคความเพียรเพราะสิ่งที่ท้าทายเขาท้าทายอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเราย่อหย่อนเหมือนกับเอาทั่งมาลูบลูบคำคำแล้วก็วางเอาทั่งทั่งมาทั่งมาลูบลูบคำคำแล้วก็วางเสีย นั่น ในลักษณะนั้น สิ่งที่จะท้าทายไม่มีมีแต่ที่ นี่ จะหมดกำลังใจมีแต่ที่จะหมดกำลังใจ และในที่สุดก็หมดกำลังใจจริงๆไม่คิดที่จะปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายไม่มี หมดกำลังใจในการที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายคือมรรคผลพระนิพพานหมดกำลังใจ ทำไมจึงหมดกำลังใจเล่าก็เพราะทำมาตั้งนานแล้วทำมาตั้งสองปีทำมาตั้งห้าปีทำมาตั้งสิบปียังไม่เห็นอะไรแล้วจะให้มีกำลังใจยังไง นี่มันเป็นอย่างนี้ จึงว่าหลักของการปฏิบัติธรรม น่าจะเอาคำที่นักปราชญ์ท่านเปรียบเอาไว้เหมือนกับฝนทั่งให้เป็นเข็มนี้เอามาเป็น ธรรม เป็นอุบายเครื่องเตือนจิตเตือนใจของเราอยู่เสมอ การกระทำของเรานี้ทั่งเป็นสามารถที่จะเป็นเข็มได้ไหมข้อปฏิบัติของเรานี่เดี๋ยวนี้ทั่งสามารถที่จะเป็นเข็มได้ไหม ต้องถามเราอยู่เสมอนี่ ในเมื่อเราถามเราและนี่ เข็นเรา ถามเราและเข็นเราอยู่เสมอนี่ ความเพียรของเรามีแต่ก้าวหน้ามีแต่ก้าวหน้าคำว่าย่อหย่อนคำว่าถอยหลังไม่มีในที่สุดทั้งความหนา คือกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจมันก็สลายออกไป เข็มมันแหลใจแหลมยิ่งกว่าเข็มมันก็ปรากฏขึ้นมาเป็นมรรคเป็นผลเป็นพระนิพพานขึ้นมานี่ แล้วเรา เราจะไปถามใคร เมื่อวานเมื่อก็มีคนมาถามวันนี้ก็มีคนมาถามพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าใครจะมาถามอีกไอ้เราก็เลยตอบเขาตามภาษาของเรา นี่เราก็ยอมรับว่าเราอยู่บ้านนอกบ้านนาวิชาความรู้เนี่ยอะไรมันก็เหมือนกับคนบ้านนอกบ้านนาให้เขาน่าจะไปถามท่านเอง ไอ้ นักปราชญ์ที่เรียกว่าท่านคงแก่การศึกษานั่นควรที่จะสนใจไปถามท่านบุคคลนั้นๆคำว่าความแหลมของใจแหลมของใจนี่แหลมไม่มีอะไรจะเปรียบจริงๆอะไรที่จะมาปิดมาบัง นี่อะไรที่จะมาสกัดสกั้นความแหลมของใจไม่มี กำแพงเมืองจีนกำแพงเมืองที่ไหนก็ช่างนี่จิตของเราสามารถที่จะทะลุออกไปได้ทะลุผ่านไปได้ โดยไม่โดยหลักธรรมดา ไม่ต้องไปมีความพยายามใดๆทั้งนี้ทั้งทั้งสิ้น เพราะมันแหลมจนกระทั่งไม่มีตัวไม่มีตน แล้วทีนี้คำว่าในปัญญาปัญญาของเราหรือจิตของเราเดี๋ยวนี้มันแหลมแค่แค่ไหนมันแหลมเหมือนทั่งหรือมันแหลมเหมือนเข็ม อันนี้เราก็ต้องถามเราเอง เราอย่าให้คนอื่นมาถามถ้าคนอื่นมาถามเราตอบทำไม ถ้าหากว่าตอบว่าแหลมมันเข็มบางทีเขาก็จะว่าเราอวด ถ้าหากว่าตอบเหมือนนะให้หนาเหมือนกระทั่งบางทีเราก็ไม่กล้าจะตอบเพราะว่าเราอายเขา เราถามเราเองดีที่สุดแล้วเราตอบเราเองที่สุดนี่ แล้วเรานี่ จะแก้ไขเราเอง ไอ้การที่หนาเหมือนน่ะมันทั่งอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ และบรรดาเราเรานี่ ในวงการนักปฏิบัติของเราก็อย่าให้มันมีคำว่าหนามันทั่ง บางทีมันหนายิ่งกว่าทั่งมันก็อาจจะตกค้างอยู่ได้ อาจจะตกค้างอยู่ก็มี ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกบาททุกคาถาสอนลงสิ่งที่ เราเกี่ยวข้องอยู่เสมอ ตาเราเกี่ยวข้องรูปหูเราก็เกี่ยวข้องเสียง จมูกเราเกี่ยวข้องกลิ่นลิ้นของเราเกี่ยวข้องรส กายของเราสัมผัสถูกต้อง ใจของเราสัมผัสอารมณ์นี่สอนให้รู้สอนให้เข้าใจสิ่งที่เกี่ยวข้องเป็นประจำประจำนี้ ถ้าหากว่าเราเข้าใจสิ่งที่เราเราสัมผัส เกี่ยวข้องเป็นประจำประจำนี้แจ่มแจ้งตามความเป็นจริงของเขาแล้วสิ่งที่เกี่ยวข้อง กับเราเป็นประจำประจำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสภาพ ล้วนแล้วแต่เป็นสภาวธรรมล้วนแล้วแต่เป็นสัจธรรมล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะทั้งนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมที่จะเป็นธรรมคลายความยึดถือ คำว่าเป็นธรรมคลายความยึดถือก็เนื่องจากว่าสิ่งนั้นๆเขาไม่มีอะไรที่จะให้เราไปยึดถือนั่นเอง นี่คำว่าสัจธรรมเขาเป็นจริงอย่างไรจริงเกิดมาสลายจริงเกิดมาดับจริงเกิดมาตายจริงเกิดมาแล้วสลายตัวไปอันนั้นมีอะไรทำที่จะให้ใจของเราไปติดไปคล้องไปยึดไปถือ ในเมื่อเห็นโลกธาตุทั้งหมดมีแต่ของเกิดมาสลายอุปทานมันจะไปยึดตรงไหน ยึดของที่ไม่มีตัวมีตนมันจะไปยึดได้หรือนี่ มันต้องไปยึดสิ่งที่มีตัวมีตนมีตัวมีตนก็คือสิ่งที่ตาเราสัมผัสหูของเราสัมผัสจมูกเราสัมผัสลิ้นของเราสัมผัสกายของเราสัมผัสใจของเราสัมผัสเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้ว บางทีคนนั้นตายไปแล้วมันก็ยังเป็นตัวเป็นตนนะ ทำไมยังเป็นตัวเป็นตนเล่าก็เพราะเราไม่รู้จักความจริงของเราของสิ่งที่เราเกี่ยวข้องนั้น มาคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้ศึกษาสิ่งที่เราเกี่ยวข้องและสอนให้ศึกษาสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เรามีอยู่นี้เราก็เกี่ยวข้องของเราอยู่เป็นประจำแล้วก็ยังเกี่ยวข้องสิ่งที่มีอยู่ภายนอกอีกนี่สรุปแล้วสอนให้รู้ในสิ่งที่มีในโลกรู้ชัดรู้ในสิ่งที่เกิดมาในโลก ถ้าหากว่ารู้จริงในสิ่งที่เกิดมาในโลกแล้วนี่ใจของเราจะคลายคลายจากสิ่งที่ใจของเราไปติดไปพอใจไปไม่พอใจไปยึดไปถือ อุปาทานมันจะมันจะคลายมันจะสลายไปเพราะมันไม่มีตัวไม่มีตนอะไรที่จะให้ไปยึดไปถือคำว่าสัพเพธัมมาอนัตตาสัพเพสังขาราอนัตตามันเป็นอนัตตาทั้งนั้นทั่วโลกธาตุแล้วจะไปยึดอะไร ที่มันไปยึดมันไปยึดมองตรงไหนมันก็เจอแต่ตัวโมตรงไหนมันก็เจอแต่ตอจะมองไปตรงไหนมันก็เจอแต่คนเจอมองไปตรงไหนมันก็เจอแต่ผู้นั้นผู้นี้ นี่มันก็ต้องยึดถือละเพราะมันมีตัวมีตนมันก็ต้องยึดนะ ทำไมมันจึงยึดเล่าก็ไม่สนใจที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนให้ศึกษา สุสิกิโตศึกษาให้ดีศึกษาให้ดีก็คือสิ่งที่เรามีอยู่และสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับเราเป็นประจำนั้นศึกษาให้ดีก็คือให้มันแจ่มแจ้งชัดตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆจึงเรียกว่าศึกษาให้ดี ศึกษาให้ดีเอาตำรามาอ่านเอาศึกษาให้ดีเอานำคำคำคำพีมาอ่านอันนั้นมันอ่านตำราธรรม ตำราธรรมเหมือนกับตำยาตำรายาใครเอาตำรายามากินโรคไม่มีโอกาสที่จะหายมีแต่ตายก็ตายเท่านั้นโรคพอที่จะหายก็ไม่สามารถที่จะหายได้ ธรรมะก็เหมือนกันใครเอาตำราของธรรมมาแก้กิเลสไม่มีโอกาสที่จะเหือดจะไม่มีโอกาสที่จะเหือดจะแห้งมีโอมีแต่ที่จะกลายเป็นทั่ง ที่สนิมมัน เพิ่มขึ้น สรุปแล้วธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนทรงสอนให้รู้ให้เห็นสอนให้รู้ให้เห็นสอนที่ให้พิจารณาให้แยบคายแจ่มแจ้งนั้นมีในเรา ความเกิดมีอยู่ในเราความแก่มีอยู่ในเราเราความตายมีอยู่ในเรามีอยู่ในเรานี่เห็นชัดในเราโลกธาตุทั้งหมดก็คือของเกิดของแก่ของตายนั่นเองแล้วมันจะไปหลงอะไร สอนให้ศึกษาสอนให้รู้ให้เห็นสิ่งที่มีในเรานี่เอง ถ้าหากว่าเมื่อมีอะไร เราไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่มีนี่ในเราสิ่งที่ไม่มีในเราเกิดตรงไหนมีอยู่ตรงไหนเราก็หลงตรงนั้นในเมื่อหลงแล้วลูกก็เป็นไฟ รูปังอนิจจังรูปก็เป็นของร้อน เสียงก็เป็นของร้อนกลิ่นก็เป็นของร้อนรสก็เป็นของร้อนสิ่งที่มาสัมผัสถูกต้องร้อนไปหมดอารมณ์นั้นๆก็ร้อน มาเผาจิตเผาใจของเราให้กระสับกระส่ายเกิดความดีใจเกิดความเสียใจเกิดความกำหนัดยินดีขึ้นมายินดีได้นั่น ทำไมมันจึงร้อนเราก็ร้อนเพราะเราไม่ชัดตามความเป็นจริงเราไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงของสิ่งที่สัมผัสถูกต้องนั้นๆหรือของที่มีในโลก ถ้าหากว่าพิจารณาแจ่มแจ้งชัดตามความเป็นจริงของเขาแล้วสิ่งที่มีอยู่ในโลกล้วนแล้วแต่ที่เป็นธรรมทั้งนั้น ถ้าหากว่าเราไม่พิจารณาแจ่มแจ้งสิ่งที่เกิดมาตายในโลกล้วนแล้วแต่เป็นฟืนเป็นไฟล้วนแล้วแต่เป็นกิเลส พิจารณาแจ่มแจ้งแล้วนี่สิ่งที่มีในโลกทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะ เป็นธรรมเครื่องขัดเกลาเป็นธรรมที่จะสลายตัวกิเลสตัณหาอุปาทานที่ฝังลึกอยู่ในจิตในใจนี่ให้สลายตัวไป คำว่าทั่งมันหนามันหนามันสลายออกจากจิตจากใจแล้วใจของเรานั้นละจะเป็นใจที่แหลมยิ่งกว่าเข็มสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายอย่างที่เราทั้งหลายต้องการกันได้ สอนลงที่เรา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 นี่ รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารวิญญาณไม่เที่ยงนี่รูปอยู่ที่ไหนเวทนาอยู่ที่ไหนสัญญาอยู่ที่ไหนสังขารอยู่ที่ไหนวิญญาณอยู่ที่ไหน รูปก็นี่ของที่เกิดมาแก่มาตายอันนี้เป็นโลกนี่เวทนาก็หมายถึงว่าใจของเราไปไปดูไปสัมผัสอะไรเกิดความชอบใจอันนั้นก็เป็นเวทนาเกิดความไม่ชอบใจอันนั้นก็เป็นเวทนาใจของเราไปสัมผัสอะไร นี่นี่ใจใจใจชอบใจก็ไม่ใช่ไม่ชอบใจก็ไม่อย่างไรก็ไอ ชอบใจก็ไม่ใช่ไม่ชอบใจก็ไม่ใช่พอเป็นกลางๆอันนั้นท่านก็เวทนาใจของเรานั้น ไปเสวยขึ้นมาไปสัมผัสสิ่งไปเสวยสิ่งที่สัมผัสนั่นท่านเรียกว่าเวทนาสัญญาก็ความที่จำเห็นอะไรก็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 จำอันนี้ก็สัญญาจำในกอจำในขอจำในงอจำในงูในปลาอะไรอันนั้นก็เป็นความจำสังขารคืออะไรคิดอันนั้นคิดอันนั้นคิดอันนั้นคิดนั่นคิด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 อันนั้นก็เป็นสังขาร วิญญาณก็เหมือนกัน วิญญาณคืออะไรวิญญาณก็ตายเห็นรูปก็เกิดความรู้สึกขึ้นอันนั้นก็เรียกวิญญาณหูได้ยินเสียงก็เกิดความรู้สึกรู้ว่าอันนั้นเป็นเสียงเสียงในกอเสียงในขออันนั้นก็เป็นวิญญาณ นี่วิญญาณมันเอเซอันนี้เป็นของที่ไม่เที่ยงทั้งนั้น มันเป็นของเกิดดับทั้งนั้น นี่มันเกิดดับอยู่ทุกขณะเกิดดับอยู่ทุกขณะเวลาเราหลับเราเราเรานอนหลับสิ่งเหล่านี้มันมีไหมท่านจึงว่าสังขารไปได้แบบได้เป็นของเกิดดับเบญจขันธ์เป็นของเกิดดับ จิตของเรานี่ไม่เกิดไม่ดับจิตของเรามีอยู่ไม่เกิดไม่ดับนี่ สิ่งเหล่านี้มีที่ไหนมันก็มีอยู่ในเรานี่การศึกษาธรรมก็ศึกษาในเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ตัวตน รูปอยู่ที่ไหนเวทนาอยู่ที่ไหนสัญญาอยู่ในสังขารวิญญาณอยู่ที่ไหนอยู่ในเรา